สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านสองรถสวยนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอขายรถขุด HYUNDAI ห้าห้า เจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ราคาไม่แพงนะครับ และลูกค้าได้เป็นไซส์ใหญ่เลยก็คือไซส์ขนาด ห้าจุดห้า ตันนะครับ เป็นที่นิยมพอสมควรเลยนะครับในประเทศไทยนะครับผมก็ คันนี้ก็มีมาที่ร้านเราหลากหลายคันแล้วนะครับผม อันนี้เราถ่ายรีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมสภาพโดยรวมรอบคันนะครับ ก็สีสันของเขามาในรูปแบบสีเดิมๆนะครับ ก็สีประจำคือสีเหลืองนั่นเองตัดกับสีดำนะครับ มาในรูปแบบบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกีตู้เก่งมาพร้อม เลยทีเดียว ช่วงล่างนะครับสวยๆกันเลย บูมอาร์มตัวนี้ยาวสามารถตักขึ้นหกล้อได้แบบสบายๆนะครับ สามารถตักขึ้นหกล้อได้แบบสบายๆ บุ้งกีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ หน้ากว้างประมาณหกสิบเซนได้นะครับ มีฟันมาห้าซี่นะครับผม บุ้งกีถือว่าสภาพสวย บูมอาร์มของเขายาวนะครับผม แล้วก็มีคำว่า HYUNDAI อยู่ตรงกลางของตัวบูมอาร์มเป็นตัวหนังสือสีดำนะครับ ก็เห็นเด่นชัดเลยทีเดียว ที่สำคัญเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ มองหาไว้สำหรับคีบไม้ยางนะครับ ก็ตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะบูมอาร์มของเขาก็สามารถคีบไม้ขึ้นหกล้อได้แบบสบายๆนะครับผม ถัดมามาดูที่ตัวรถนะครับ ตัวรถก็สภาพเดิมๆของเขาเลยนะครับ ดีไซน์เขาก็ทันสมัยพอสมควรเลยนะครับผม แล้วก็ มีตู้เก่งมาพร้อมนะครับ กระจกเดิมๆนะครับ มีมาครบทุกบานนะครับผม ประตูจะเปิดทางด้านข้างนะครับภายในตู้เก๋งก็สภาพสวยนะครับ เบาะเป็นเบาะขนาดใหญ่นะครับ ให้การนั่งที่สบายนะครับผม control เป็น control สั้นน้ำมันนะครับ ซ้ายขวานะครับ ลูกค้าสามารถขับได้โดยง่ายนะครับ ระบบก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เหมือนแบบโคมัสุเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนทางด้านขวาของตัวรถจะเป็นคันเร่งนะครับ คันเร่งก็เร่งปกติเลยนะครับ เร่งขึ้นเร่งลงนะครับ ส่วนผานดันก็จะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับ ผานดันก็ใช้งานง่ายนะครับผม อันนี้การยกตัวให้กำลังที่แรงเลยทีเดียวนะครับ การใช้ผานก็คล่องเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ผมกำลังโชว์ให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมนั่นเอง ส่วนตัวเดินทั้งสองข้างจะอยู่ทางด้านหน้านะครับ ลูกค้าสามารถเดินหน้าถอยหลังเดินบิดซ้ายบิดขวาได้ตรงนั้นเลยนั่นเอง ตู้เก๋งโดยรวมดีเลยนะครับผม ส่วนทางด้านล่างตัวรถก็จะมีคำว่า ห้าห้า เจ็ด นะครับ ลูกค้าจะสังเกตให้ได้เห็นได้ชัดเลยทีเดียว ก็จะมีรูระบายอากาศทางด้านข้างนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังนะครับ ตรงฝากระโปรง แล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ก็เป็นดีไซน์ของเขานั่นเอง มีคำว่า HYUNDAI อยู่ทางด้านหลังด้วยนะครับ ก็เป็นตัวหนังสือประมาณ สี่ นิ้วได้นะครับ เป็นตัวหนังสือสีดำเห็นเด่นชัดนะครับ ฝากระโปรงเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวนะครับ ลูกค้าสามารถเปิดขึ้นมาเห็นเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบนะครับ เป็นเครื่องยนต์ยันม่านั่นเองนะครับผม แล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกเป็นปั๊มนิ้วนะครับ ปั๊มนิ้วก็ขึ้นชื่อในเรื่องการทำงานไวอยู่แล้วนั่นเอง ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็นถังน้ำมันดีเซลถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ลูกค้าสามารถเปิดดูตรงนั้นได้นะครับ แล้วก็มีเกียร์วัดอยู่ตรงทางด้านขวามือของคนขับ ถัดมาอีกหน่อยนึงก็จะเป็นหม้อแบตเตอรี่นะครับ ก็สามารถเปิดดูแลตรงนั้นได้นะครับ ผมดูช่วงล่างกันบ้างนะครับ ช่วงล่างคันนี้มาพร้อมกับช่วงล่างโซ่แท็กเหล็กครับ จุดเด่นแท็กเหล็กเลยคือการใช้งานที่ทนทานแข็งแรงนะครับ การใช้งานได้นานนะครับ อันนี้ก็โซ่สวยเลยครับผมแท็กยังหนาอยู่เลยครับผมลูกค้าซื้อไปก็ใช้งานกันได้ยาวๆเลยทีเดียวสำหรับแท็กคู่นี้นั่นเอง ใบมีดสภาพสวยนะครับผมตรงเป๊ะเลยนะครับผมสำหรับใบมีดของเขานะครับผมช่วงล่างโดยรวมถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะครับ HYUNDAI 55 ขีด เจ็ด ไซส์ประมาณ ห้าจุดห้า ตันมาในรูปแบบตู้เก๋งบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกีนะครับบูมอาร์มยาวสามารถตักขึ้นหกล้อได้แบบสบายๆนะครับผมร้านสองรถสวยเสนอขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้บอกได้เลยว่าไม่แพงเลยนะครับ ลูกค้าได้ขนาดไซส์ ห้าจุดห้า ตัน และในได้ในรูปแบบตู้เก๋งนะครับผมสินค้ารายการนี้นะครับผมเราแถมให้เลยนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ท่านใดสนใจและไม่อยากพลาดสามารถโทรเข้ามาจับจองด่วนได้เลยที่เซลล์ฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับ และคุณจะไม่พลาดรถขุดคันนี้นั่นเองนะครับผมละมารับโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านสองรถสวยกันนะครับ ท่านใดที่ดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ